Yo, yo. ฉันคือสระเอือฉันคือสระเอือเอาเสื้อมาใส่อ่านว่าซอเสือ Yeah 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 ฉันคือสระเอือฉันคือสระเอือเอาขอไข่มาใส่อ่านว่าคอเคือ Yeah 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 ฉันคือสระเอือฉันคือสระเอือเอาทอถุงมาใส่อ่านว่าทอเถือ Yeah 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 ฉันคือสระเอือฉันคือสระเอือเอาทอทานมาใส่อ่านว่าทอเถือ Yeah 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 ฉันคือสระเอือฉันคือสระเอือเอาทอจานมาใส่อ่านว่าทอเถือ Yeah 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 ฉันคือสระเอือฉันคือสระเอือเอากอไก่มาใส่อ่านว่าคอเคือ Yeah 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 ฉันคือสระเอือฉันคือสระเอือเอาตัวเต่ามาใส่อ่านว่าตอเรือ Yeah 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 ฉันคือสระเอือฉันคือสระเอือเอารอเรือมาใส่อ่านว่ารอเรือ Yeah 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 ฉันคือสระเอือฉันคือสระเอือเอารอเรือมาใส่อ่านว่ารอเรือ Yeah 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 ฉันคือสระเอือฉันคือสระ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอให้เพื่อนๆเรียนเก่งๆทุกคนครับ